สาวๆ คะ หากคุณเป็นคนที่ต้องใช้ gadget ตลอดเวลา
ขาตั้งยี่ห้อ Easy Stand รวมที่วาง Notebook ที่วาง iPad และที่ตั้งมือถือเข้าด้วยกัน ไม่ว่าจะใช้เป็นที่วาง Notebook ตอนนั่งทำงาน Easy Stand สามารถช่วยให้คุณลดอาการปวดหลังได้ หรือจะใช้เป็นที่วาง iPad ตอนดูซีรีส์ Easy Stand ก็สามารถช่วยให้คุณดู Tablet ได้ไม่เมื่อย หรือจะใช้เป็นที่วางมือถือตอนประชุมวิดีโอคอล Easy Stand ก็ช่วยให้คุณคุยงานได้แบบ hands free Easy Stand ออกแบบมาให้ใช้งานได้จริง ไม่เกะกะ สามารถเก็บพกพาสะดวก ใช้งานได้ทุกที่ และทำมาจากเหล็กทั้งแท่ง แข็งแรงทนทาน ซื้อทีเดียวคุ้ม ไม่ต้องกลัวปวดหลังอีกต่อไปค่ะ แท่นวาง 3 in 1 ยี่ห้อ Easy Stand มาพร้อมกับกระเป๋าผ้า มีขนาดเล็กพกพาสะดวก การใช้งานก็ง่ายๆนะคะ เพียงแค่ดึง stand ออกมากาง stand ไปด้านข้าง ดึงขาด้านล่างออกมา และวาง Notebook ลงไป แค่นี้คุณก็มีที่วาง Notebook ไว้ใช้งานได้ทุกที่ทุกเวลาแล้วค่ะ และเมื่อจะใช้เป็นที่วาง Tablet ให้พับครึ่งตรงกลาง จนกระทั่ง Easy Stand ตั้งขึ้น และวาง Tablet ลงไป และฟังก์ชันสุดท้าย คือที่วางมือถือ ให้หุบขาและบีบเข้าหากัน ดึงที่วางมือถือออกมา และวางมือถือลงไปค่ะ ตัว Easy Stand ทำมาจากเหล็กแข็งแรงและยางกันลื่น ช่วยให้รองรับน้ำหนักได้มากสุดถึง 40 กิโลกรัม แข็งแรง ทนทาน เมื่อเปรียบเทียบก่อนและหลัง จะเห็นได้ว่า Easy Stand ช่วยปรับระดับสายตาทำให้นั่งหลังตรง แก้อาการปวดหลัง เหมาะกับใช้ทำงานในออฟฟิศ ใช้วิดีโอคอล หรือจะใช้ดูหนังก็ได้ค่ะ
สำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม แท่นวาง 3 in 1 ยี่ห้อ Easy Stand ตอนนี้ทางร้านเราลดราคาพิเศษเหลือเพียง 459 บาท ภายในเดือนนี้เท่านั้น หากสนใจสามารถคลิกปุ่มกดสั่งด้านล่างได้เลยค่ะ สั่งวันนี้ได้รับสินค้าภายใน 2 วัน ส่งฟรี เก็บเงินปลายทางทั่วประเทศ 7Homezen เรื่องบ้านต้องไว้ใจเรา